คุณเคยสงสัยไหมว่า โลกของเรานั้นถูกสร้างขึ้นจากอะไร หรือว่าสิ่งที่เรามองเห็นทุกวันนั้นมีส่วนประกอบอะไรที่ซ่อนอยู่ภายใน มันเริ่มต้นจากโมเลกุล โมเลกุลคือหน่วยพื้นฐานของสารทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่เราดื่ม อากาศที่เราหายใจ หรือแม้กระทั่งตัวเราก็ยังประกอบด้วยโมเลกุล โมเลกุลถูกสร้างขึ้นจากอะตอม ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่เล็กที่สุดของสสาร โมเลกุลบางตัวประกอบด้วยอะตอมไม่กี่ตัว แต่บางตัวก็อาจมีหลายพันอะตอมมารวมกัน ยกตัวอย่างโมเลกุลน้ำที่ประกอบด้วยอะตอมของไฮโดรเจน 2 อะตอม และออกซิเจน 1 อะตอม แม้ว่าเราจะไม่สามารถเห็นมันได้ด้วยตาเปล่า แต่ทุกครั้งที่เราจับน้ำ เรากำลังสัมผัสโมเลกุลที่เคลื่อนไหวอยู่ โมเลกุลในร่างกายจะทำงานร่วมกันอย่างซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นการย่อยอาหาร การหายใจ หรือการถ่ายทอดข้อมูลทางพันธุกรรมทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวของโมเลกุลที่อยู่ในระดับที่เล็กที่สุด แต่ไม่ใช่แค่ในร่างกายมนุษย์ โมเลกุลยังทำหน้าที่ในการสร้างโลกของเราให้มีสีสันและหลากหลาย ตั้งแต่เมฆบนท้องฟ้า ไปจนถึงความสวยงามของดอกไม้ที่เราเห็น โมเลกุลเป็นเหมือนตัวเชื่อมที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้ทำงานร่วมกัน ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณมองไปที่สิ่งใดก็ตาม ลองคิดดูว่าสิ่งเหล่านั้นมาจากการจัดเรียงของอะตอมและโมเลกุลที่ไม่เคยหยุดเคลื่อนไหว ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป